หลายสิ่งแห่งสภาพการพระศาสนาและราชอาณาจักร รวมทั้งสถานการณ์โลกด้วย ณ ห้วงเวลาต่อจากนี้ไป ลูกหลานคนใดที่ภาวนาแนบแน่น อยู่กับหลวงปู่ใหญ่ และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกหลานย่อมมีขวัญกำลังใจ ที่จะต่อสู้ชีวิตได้ต่อไปได้แน่แท้ แม้ว่าจะหนักหน่วงเพียงใดก็ตาม ความเกิดแก่เจ็บตาย ความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงนั้น ย่อมเป็นไปตามธรรมและตามกรรม ไม่มีใครหลีกหนีพ้น แต่ความเข้าถึงที่สุดแห่งธรรม คือโลกุตตรธรรม หรือโลกอุดรนั่นแล จะทำให้จิตวิญญาณลูกหลานทุกคนเข้าถึงความสุขนิรันดร์อันเป็นอมตะ ในภาวะการใดๆก็ตาม เมื่อจิตเข้าถึงธรรมสูงสุด แยกรูปแยกนามออกจากกันได้เป็นพื้นฐาน จากนั้นปฏิบัติเข้าถึงสภาพไร้รูปไร้นามได้ แม้ความเกิดแก่เจ็บตาย ความโศกาอาดูรใดๆ จักดำเนินไปตามรูปธรรมก็ตาม หรือตามนามธรรมก็ตาม มันย่อมเป็นโมฆะไปเสียทั้งสิ้นนะลูกหลานเอ๋ย หลวงปู่ใหญ่ทราบดี ว่าคำกล่าวข้างต้นสำหรับปุถุชนแล้วมันจะเข้าใจก็ยังยาก และยากยิ่งกว่านั้น ก็คือการปฏิบัติทางกายทางจิตเพื่อให้เข้าถึง เพื่อให้บรรลุสู่ความเกษมอันเป็นนิรันดร์ หลวงปู่ใหญ่จึงขอเป็นมิ่งขวัญ เป็นพลังใจแก่ลูกหลาน ผู้มีศรัทธามั่นคงดำรงอยู่ในการปฏิบัติบูชา ให้ลูกหลานยังคงดำรงอยู่ในรากฐานอันดี ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์เจ้าทั้งปวง รวมทั้งหลวงปู่ใหญ่ได้วางไว้ ให้ลูกหลานก้าวเดินต่อไปด้วยสติสมบูรณ์ พัฒนาสตินั้นให้เป็นมหาสติปัฏฐานเทอญ
ต้องขอบอกลูกหลานไว้ดังนี้แหละว่า ก่อนที่ภัยใหญ่จะเกิด จิตผู้คนจักเตลิดพลุ่งพล่าน เบียดเบียนฆ่าผลาญกันเองเสียก่อน เพื่อช่วงชิงกันเอาตัวรอด จิตประเภทนี้เหล่านี้นี่เองที่สร้างภัยพิบัติขึ้นมา จากเล็กๆ ก่อตัวหลอมรวมกันเข้าเป็นมหาพิบัติ แต่ก่อนที่ภัยพิบัติจริงจะเกิด จิตเหล่านี้จักล้างผลาญกันเองเสียก่อน เป็นเช่นนี้เสมอในทุกคราแห่งการแตกดับของพรหมโลก วิบากกรรมของมวลมนุษยชาติเป็นเรื่องใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อทำกรรมใดต้องได้รับผลกรรมนั้น จะผ่อนเบาได้ด้วยจิตสำนึกผิด แล้วสร้างกรรมดีมีใจบริสุทธิ์สุจริต พลังงานบุญหลวงปู่จะร่วมกับการบุญที่ลูกหลานมุ่งมั่นทำแล้วช่วยลูกหลานได้ จากหนักให้เบา จากเบาให้ไม่เป็นอะไร ให้ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วก็ต้องมุ่งมั่นทำดีสร้างกุศลต่อไป ไม่ประมาทไม่ขาดสติ วิบากกรรมทั้งหลายที่มวลมนุษย์ได้รับอยู่ขณะนี้ เป็นเพียงการเตือนจากกฎธรรมชาติเท่านั้น หากมวลมนุษย์ไม่ร่วมมือร่วมใจกันละอกุศล ร่วมกันบำเพ็ญกุศล ภัยพิบัติต่างๆจะเพิ่มพูนมากขึ้น ฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายจึงต้องปฏิบัติกรรมฐาน สวดมนต์เจริญภาวนากันให้มากขึ้น เพื่อเป็นพลังงานบุญกุศล ละลายวิบากกรรมร้ายทั้งปวงให้สลายความรุนแรงลง วิบากหลายประการอาจลดความสูญเสียได้ แต่ก็ต้องแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะสูญเสียสิ่งอื่น เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิกรรมให้บางส่วน แต่บางส่วนเขาไม่อาจอโหสิกรรมให้ เราทั้งหลายก็ต้องเห็นใจ เข้าใจเจ้ากรรมนายเวรด้วย มิใช่เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอม แต่กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ฝืนได้ยากยิ่งนัก ผู้ต่อรองช่วยเหลือก็อาจช่วยเหลือได้บางกรณี แต่บางกรณีก็แค่ผ่อนเบา บางกรณีช่วยไม่ได้ เพราะเป็นบาปหนัก หลวงปู่มีพรหมวิหารสูงสุดที่จะช่วยลูกหลานให้รอดปลอดภัย ไปสู่ความรุ่งเรืองให้จงได้ เพื่อร่วมกันสืบพระพุทธศาสนา 5,000 ปี ฉะนั้นขอให้ลูกหลานจงละชั่ว ประพฤติดี ละกิเลสอย่างหยาบไปถึงละเอียด ให้ได้มากถึงที่สุด กระทำจิตให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น โลกอ่อนไหวเพราะใจคนนั้นอ่อนแอ แพ้กระแสมาร แผ่นดินโลกสะเทือนสะท้านไหวยวบยาบ เพราะแรงบาปมากกว่าแรงบุญ บุญสิแรงน้อย บาปสิแรงมาก ความลำบากจึงหลั่งไหลมาสู่คน มากระตุ้นเตือนคนให้อยู่ในกระแสบุญ ให้บุญหนุนนำ ให้เกิดธรรมในดวงใจคนให้มากขึ้น จงหมั่นสวดมนต์เจริญสติบำเพ็ญสมาธิภาวนา แผ่เมตตา เชื่อมกระแสบุญบารมีให้มากขึ้น บ่อยครั้งขึ้น ณลูกหลานเอ๋ย ภัยพิบัติแม้ต้องเกิดก็จะเกิดน้อย ลดถอยความรุนแรงลง มิฉะนั้นโลกจะดำเนินไปถึงความเสื่อมทราม ก่อนกาลอันควร นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ทุกอย่างบนโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ยิ่งกว่ายุคใดๆที่ผ่านมา ขอให้ลูกหลานหลวงปู่ใหญ่ทุกคนมีสติให้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา กระแสคลื่นพลังงานต่างๆเกิดขึ้นอย่างไร้ระเบียบ มีทั้งคุณและโทษ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นโทษ เพราะมวลมนุษย์จัดการไม่ถูกต้องไม่ละเอียดละออไม่ทันท่วงที เหตุการณ์ต่างๆขณะนี้ชี้ให้เห็นดังที่หลวงปู่ใหญ่บอกกล่าวแก่ลูกหลานไปแล้วมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ต้องตระหนกนะ แค่ตระหนักและใช้สติให้มากขึ้นเท่านั้น แม้สิ่งต่างๆจะแปรปรวนไปอย่างไร ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอ แต่ก็อยู่ที่ผู้ประพฤติธรรมจะเข้าถึงธรรมได้ลึกซึ้ง มีประสิทธิภาพเพียงใดด้วย เพราะพญามารก็เพิ่มพูนอิทธิฤทธิ์ขึ้นอย่างมหาศาลเหมือนกัน และมาเผชิญเราในรูปแบบที่ผิดแผก แตกต่างจากอดีต จนเราอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังผจญมาร ฉะนั้นขอให้ลูกหลานประพฤติธรรมเข้าถึงธรรมให้ถึงแก่นแท้เถิด ประเสริฐพ้นทุกข์พ้นภัยพิบัติแน่นอนนะลูกหลานเอ๋ย วันเริ่มต้นยุคใหม่ของโลก พรหมโลกแห่งนี้ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะมีกระแสพลังงานหลากหลายประเภท ประดังประเดกันเข้ามามากยิ่งขึ้น ส่งผลให้มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลก จักถูกกระตุ้นให้สำแดงพฤติกรรมของตนออกมา ตามกมลสันดานที่สั่งสมมา มากยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนกว่ายุคอดีตที่ผ่านมา พูดง่ายๆก็คือ ธรรมชาติต้องการจำแนกคนดีกับคนชั่วออกจากกัน ให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ใครเป็นคนดีก็แสดงออกมาชัดเจนขึ้น ใครเป็นคนชั่วเคยปกปิดซ่อนเร้นพฤติกรรมตนไว้ ก็จะแสดงผลออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นกัน บุญบารมีและความใฝ่ดีของลูกหลาน เป็นสิ่งสำคัญที่จะพิทักษ์รักษาลูกหลานให้มั่นคง อยู่ในวิหารแห่งคุณธรรมของมนุษย์สืบต่อไป เพื่อลูกหลานไม่ร่วงหล่น สู่ภพภูมิที่ต่ำทรามลงไป เช่น ภูมิเดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก เป็นต้น เมื่อสิ่งที่มากระตุ้นมีพลังรุนแรงมากขึ้น ทำอย่างไรจึงจะทำให้คุณธรรมในจิตใจดำรงอยู่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวคลอนแคลน การสวดมนต์เป็นพื้นฐานสำคัญนะลูกหลานเอ๋ย จงสวดมนต์บ่อยๆ สวดทุกอิริยาบถ สวดทุกขณะ สวดแม้ในขณะทำการงานอยู่ โดยท่องคำสวดอย่างสั้นๆก็ได้ เช่น พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ เป็นต้น เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะลูก ถ้าลูกหลานห่างจากบทสวดมนต์ ห่างจากไตรสรณคม ลูกหลานจะถูกมารและวิบากกรรม ดึงตัวดึงจิตวิญญาณไปเป็นเหยื่อ หรือไปเป็นพวกด้วย เพราะยุคนี้พลังงานทั้งหลายมันเป็นเช่นนี้